โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ใน map All Star Tower Defense นะครับผมจากกากสู่เทพ episode ที่ 3 คือผมสุ่มได้ยูนิมานะครับผมก็คือเป็นตัวที่ผมเนี่ยไม่คาดคิดว่ามันจะมานะครับผมคือผมเนี่ยจะสุ่มเอาตัวตังนะแต่ว่ามันก็มาแล้วนะครับสำหรับเจ้ายูนิไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเนี่ย จะขอทำการไปลง story ก่อนเลยละกันนะไปดูว่าตัวมันเนี่ยมีความสามารถอย่างไรนะครับผมดีหรือเปล่านะครับใครรู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมโอเคไปครับเดี๋ยวผมขอไปทำการลง story ก่อนนะครับผมทุกคน โอเคครับผมในตอนนี้นะครับผมได้นี่คือผมจะวางตัวตังก่อนนะครับผมคนดูนะเพราะว่าแบบว่าให้ตังมันเยอะแล้วเดี๋ยวจะได้อัพตัวมันทีเดียวเนาะ คือตัวมันน่ะค่อนข้างน่ารักเลยนะครับผม โอเค คือคู่กับซองจินอูนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย mythic 2ตัวแล้วนะครับผมโอเค ลงคือแร่เนาะไม่ใช่แร่คือตังที่เอาวางน้องเนี่ยจะเป็น 1,250 นะครับผมก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ โอเคครับผมแต่คือตัว mythic มันก็ประมาณนี้แหละขนาดซองยังสองก็คือเท่ากับซองจินอูเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองวางน้องกันหน่อยละกันนะเดี๋ยวโอเค wave นี้เรียบร้อยครับผมมา โอเคมาลองวางน้องหน่อยโอ้วงค่อนข้างใกล้เลยอะวงอะ โอเคแต่ว่าน้องเขาเนี่ยตีโว้ตีเลือดไหลได้เหรอ น้องเขาตี 1.83 ค่อนข้างที่จะตีเร็วนะ2วินะครับผม แต่คือข้อเสียของน้องเขานะน่าจะเป็นการตีใกล้มากๆเลยนะคนดูนะวงค่อนข้างใกล้นะครับผม ดูจริงปุ๊บ โอเคปุ๊บ คือนั่นแหละวงเขาค่อนข้างที่จะใกล้เลยนะครับผมอาจจะไม่ใช่ตัว meta นะตัวนี้ดูจากทรงแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรได้มานะเพราะว่าผมเนี่ยจะสุ่มเอาตัวตังนะก็เป็นทางด้านตัวไอตัวสีแดงอ่ะเป็นตัวตังอ่ะตัวที่ผมวางไว้นะครับผมตัวอัพตังนะนี่ตัวนี้ ผมจะสุ่มตัวนี้แต่คือน้องเขาหลุดมาด้วยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเก็บไว้แล้วกันนะครับ คือน้องเขาตีเร็วมาก 1.6 1.7 นะ ก็คือ2วิผมตีไป2วิเลยอะดู1 2ปุ๊บ1 2ปุ๊บเห็นปะคือตีค่อนข้างไวนะครับผมสำหรับเจ้าน้องเขานะครับน้องยูนินะ ตีไวมากเลยนะครับผมทุกคนโอเค ก็ ค่อนข้างดีนะครับผมลง story อะไรพวกนั้นแต่ว่าข้อเสียเขาน่าจะตีใกล้แหละ ถ้าตีกว้างๆกว่านี้น่าจะดีนะเพราะว่าตีเลือดไหลด้วยนะครับผม โอเคตีเลือดไหลอ่ะค่อนข้างดีนะโอเคตัวนี้มีโล่อ่ะดูว่าจะเจาะโล่ได้ดีแค่ไหนตีเร็วปุ๊บ ปุ๊บโอเคปุ๊บโอเค โอ้ยเหมือน จะไม่ไหวอะซองมาช่วยแล้วกันนะครับผมซองจินอูนะโอเคซองโอเคเรียบร้อยครับผม อ่ะ เอาซองจินอูวางไว้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว ผมเนี่ยจะทำการอัพตังค์ด้วยนะครับผมเพื่ออัพเลเวลให้กับน้องของเขานะอัพขั้นผู้ผิดอัพขั้นนะครับผมเพื่อให้น้องเขาเนี่ยเปลี่ยน skill นะครับผมอาจจะวางซองไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเพื่อความชัวร์ว่าจะไม่หลุดนะครับผม โอเคคู่กับซองก็ถือว่าดูดีนะ น้องเขาค่อนข้างน่ารักเลยอ่ะหัวสีชมพูอ่ะ ดีดีดีโอเคครับผมทุกคน ก็ เออ ดีแต่คือน้องเขาตีค่อนข้างเบาอ่ะ400เองเหรอแต่ตีค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับผม 4.3 โอเคไป โอเคครับผมและในตอนนี้นะจุด คือมันเกิดเหตุที่แบบไม่คาดคิดนะเพราะว่าตัวแอร์นะผมไม่ได้เอามาเนี่ยผมแล้วคือมันต้องตีมีด้วยตัวแอร์ไงมันต้องมีตัวตีแอร์อ่ะผมเอาโกคูออกไปแล้วคนดู ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอ้โหเหมือนรอความตายอ่ะ โอเคคือผมไม่ได้เอาตัวแอร์มาด้วยนะครับผมตัวที่ตีแอร์นะเรียบร้อยเลยว่ะโอ้เพื่อน โอเคครับผมคนดูก็โอ้เหมือนรอความตายเพื่อนรอความตายชัดๆเลยอ่ะอย่างเงี้ย โอ้โห เกิน เรียบร้อยแน่นอนครับผู้โดนรอความตายครับไปครับเรียบร้อย <laughs> โอ้เพื่อนโอเคครับผมก็ เรียบร้อยเลยว่ะแม่งเอ้ย โอเคผมดีนะผมลงอินฟินิกอ่ะ ไปครับเดี๋ยวไปดู ในตอนนี้เนี่ยผมเวล10แล้วนะผมก็ใส่โค้ดเป็นที่เรียบเวล8แล้วนะใส่โค้ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ ไอ้นี่มานะผมไม่รู้มันใช้ยังไงอ่ะเนี่ยคือมันใช้ยังไงวะ ผมว่า stat ซองมันก็ดีอยู่แล้วนะครับผม S S นะ โอเค ผมว่ามันดีอยู่แล้วอ่ะ ผมว่าจะสุ่ม reroll ให้กับซองจินอูนะครับผมเพราะว่า reroll ไอ้นิสัยนะคือมันกากมากเว้ยคนดูเว้ย เนี่ยมันกากอ่ะมันแบบ dexterity อ่ะคือมันอ่อนมันกากอยากได้ all star เพื่อน E15 แฟดไดอ่ะจะได้หรือเปล่า all star โอเคครับผมไปครับผมลุย ปุ๊บแทงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอันนี้คือมันเอ้ย บวกระยะหรอ 15% หรอเอ้ยเดาดีปะวะแป๊บนึง เอาดีไหมคนดูไปต่อดีกว่าว่ะไปครับผมเผื่อได้แจ็คพอตจากเขาบ้างนะครับโอเค ไปครับเดี๋ยวเรา อุ้ยอยากแต่คือมัน ผม อยากได้แบบพวกเนี้ยเนี่ยพวกอะไรเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย ไปต่อครับผมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสีม่วง เฮ้ย คาบลาเต็ดคาบลาเต็ดแคบลูเต็ดแคบลูเต็ดนะครับผมน่าใช่โอ้โห โอ้โห โหเท่เลย แล้วแม่งมีโมเดลเท่เลยไงซองจินอูไงโอ้โหดีนะเอ้ยเจ๋งครับผมนี้ก็เจ๋งดีครับคนดูครับ โอ้โหซองโอ้โหเท่อะซองเท่อะ โอเค อุ้ยหล่อเอ้ยมันบวกอะไรบ้างบวก ระยะ บวก cooldown หรอไม่รู้อะช่างมันนะครับผม <laughs> ตอนนี้เราไปลง story ก่อนผมอยากเห็น skill มันว่ะเฮ้ย อยากเห็นแบบมันตีมันดีแค่ไหนวะโอเคครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปลง story แล้วไปดู skill ซองจินอูกัน เอาแล้วผมจังหวะนี้นะครับผมลง story เดิมนะครับผมมา story นี้จะเป็น story ที่3นะครับผมของด่านที่1นะโอเค ไปครับผมเดี๋ยวเรามาดูซองจินอูกันว่าจะแบกเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเค มาครับ คลิปนี้น่าจะลงพรุ่งนี้ตอนประมาณ9โมงนะครับผมทุกคนนะวันเสาร์นะครับ โอเคไปครับเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับเราจะยังไม่ลงตัวตังนะคือผมรีบจะผมอยากดู skill ซองจินอูละเขาบอกมันเปลี่ยนแบบสี skill ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะตอนแรกเป็นสีฟ้านะเดี๋ยวดูเป็นสีอะไรครับผมไปลุงลงไปเลยลงไปเลยแล้วจังหวะนี้ยังไง อุ้ยเป็นสีม่วงว่ะคนดู เฮ้ย เอาเกินคนดูซองจินอู โหแล้วแบบคือโมเดลค่อนข้างสวยอ่ะค่อนข้างเท่เลยอ่ะ โอเคครับผมคนดูก็ โอ้โห เท่อะคนดูผมว่ามันเท่มากๆเลยนะครับผม เอาละผมเห่ออีกแล้วครับผมเห่ออีกแล้วซองจินอูสีม่วง เอาจัดเพื่อนเอาจัด เหลือแค่ฟรีเลนแล้วที่ผมต้องการนะตอนนี้นะ โอเคอันนี้มันบวกอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันคนดูถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปด้วยละกันนะครับผม โอเค ก็โหค่อนข้างเท่เลยอะโมเดลค่อนข้างหล่ออะ คือตัวมันก็หล่ออยู่แล้วอะคนดูแต่คือแบบ พอได้แบบโมเดลเนี้ยคือมันเท่มากกว่าเดิมอีกนะผมว่านะครับผม ซองจินอูนะครับผม เดี๋ยวดู skill หน่อย skill โอ้โห skill ดาบรัวโคตรโหด โคตรสวยสวยงามตาเลยเพื่อนโอเคครับผมทุกคนจู้ คืองี้ครับผมทุกคนคือแม่งหล่อเท่จัดดูดิโอ้โห มันสวยแล้วขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห โคตรหล่อโคตรอันตราย บายซองจินอูโอ้โห คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของชาอีหรือเปล่า หวานหวานไปครับผมทุกคน <laughs> โอเคผมจะลงซองจินอูไว้ตรงนี้อีกอันนึงนะครับอีกตัวหนึ่งในการผม แต่ว่าเหมือนว่าด่านเนี้ยมันมีธาตุด้วยใช่ไหมคนดูผมไม่แน่ใจอ่ะคือผมก็ไม่รู้เรื่องธาตุหรอกใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม โอเคผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้ละกันนะครับผมเพราะว่า คือไม่ไหวหรือเปล่านะครับผมทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมมาบอสจะมาแล้วนะครับผมมาครับผมโอเคบอสมาพอดีเลยนะครับผม มาครับ ได้ไหมชนะบอสหรือเปล่านะครับผม แต่คือจากที่ซองมันตีเนี่ยผมรู้สึกว่า skill มันค่อนข้างสวยมากแต่คือจะไหวหรือเปล่าเอางี้ก่อนนะครับบอสมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ยังไง ผมอัพสุดแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวต้อง evo อีกนะครับผมเพื่อแบบว่าให้ตัวละครเนี่ยมันอัพให้มากยิ่งกว่าเดิมนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมที่ผมรู้นะต้องไป evo ซองจินอูนะครับผม แต่คือสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดในเกมนี้ก็มีซองจินอูกับฟรีเลนนะครับผมที่ผมอยากได้มากที่สุดนะตอนนี้นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ได้ซองจินอูมาละเหลือฟรีเลนนะครับผมถ้าฟรีเลนมาตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะครับผมเอ้ยเพื่อนเฮ้ยบอสเฮ้ยแป๊บนึงทำไมบอสมันหลุดอ่ะคนดู เอ้ยทำไมซองจินอูมันตีไม่เข้าหรอหรือยังไงตี 3,000 นี่หว่า โอเค เฮ้ยทำไมตีไม่เข้าเลยอ่ะซอง เฮ้ย โอเคผมเดี๋ยวลงซองตรงนี้หน่อยละกันนะครับผม โอเคไปครับผมลุยซองจินอูเฮ้ยทำไมตีไม่ค่อยเข้าวะผมว่า damage มันก็แรงเด้อไม่ตีไม่ค่อยเข้าเลย โอเค บอส โอ้โหเลือดแล้วเลือดบอสมันเหลือ 9,000 นะคือจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหเพื่อน แตกแน่ๆแหละต้องโหเกินโอ้เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย โอ้ยโอเคทุกคนก็เรียบร้อยครับผมโดนไปนะครับ แล้วคือในตอนนี้นะครับผมตัว meta มันเข้าตู้เว้ยผมไปดูใน YouTube มาเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็ลองที่จะ คิดทบทวนอยู่แล้วผมก็ไม่ทบทวนแล้วผมเอาแม่งเลยละกันนะครับผมตัวนี้นะ เพราะเป็นตัวที่ดีมากๆเลย meta นะครับผม meta เขาเล่นกันนะตัวนี้นะเฮ้ยแล้วก็ได้ตัวปั๊มตังมาด้วยนะครับผมคนดูนะก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะตู้นี้นะครับผม โอ้นารุตูดนารุตูดไม่เอาโอเค ก็เหลือโอ้โห82เลยเหรอการันตีโอ้ไม่เอาสิไม่อยากถึงการันโอ้โห ผมไม่อยากถึงการันตีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเจ้า <laughs> ตู้นี้นะครับผมอยากได้ meta จริงอยากได้ meta จริงนะครับ มาหน่อยว่า mythic ตัวมาหน่อยว่าอีกเหลืออีก 2,295 นะครับผมจะมาหรือเปล่าตัว meta นะครับผมไปครับ โอ้โห โอ้โหโจโจ้เนี่ยค่อนข้างมาบ่อยนะ โอเค แล้วยังไงครับผม โอ้โหค่อนข้างกากอ่ะเพื่อน โอ้โหกระเป๋าเต็มเลยนะคนดูโอ้ เดี๋ยวผมขอทำการขายก่อนละกันนะขายให้หมดนะครับผมแต่แป๊บนึงคือไอตัว3ดวง3ดาวเนี่ยเราขายแม่งให้หมดเลยนะเพราะว่ามันตัวที่ค่อนข้างจะเกะกะกระเป๋าน่าดูเลยนะครับผมโอเคไปครับเดี๋ยวผมขอทำการ ยัดให้หมดนะครับผมเพราะว่า3ดาวเราไม่ใช้อยู่แล้วเว้ยคนดู เราไม่ใช้อยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเสียเวลานะครับผมไป <laughs> เดี๋ยวเราเอาเลยเดี๋ยวมันหมดนะครับผมเหลือตั้ง57นาทีนะครับผมกลัวอะไรล่ะ โอ้โหโจโจ้นารุตูด นารุตูดอีกแล้วโจโจ้โอ้อุซบนารุตูดโอ้อุซบ โอ้โหเว้ย3ดาวเรือนเลยเฮียไม่เอาดิเพื่อนเฮ้ย โอ้เว้ยค่อนข้างกล่ำว่ะตอนนี้ว่ะ โอเคผมอยากได้มากๆนะไม่อยากถึงการันตีเลยแล้วก็ไม่อยากหมดด้วยอ่ะ โอเคมาให้หน่อยเฮ้ยโอ้นารุโตะอีกแล้วโอ้ตัวปั๊มตังนะครับผมเรียบร้อยโดนอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนอีกแล้ว เฮ้ยเหลืออีก2ทีสุดท้ายนะครับผมขอให้มาละกันนะสำหรับเจ้า ตัว meta นะครับผมชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอ้โห โอ้โหโจโจ้มาโคตรบ่อย โอ้นารุโตะอุซบตัวมีว่ะตัวนี้ โอ้โหเมจริง <laughs> โอ้ยคือมันเกลือจนมันแหลกอะคนดูให้ดูดิโอ้โหรอบสุดท้ายและท้ายสุดเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีค้ำคอโอโจโจโอ้ย อะไรแวบๆเมื่อกี้อะไรแวบๆอะไรแวบๆคนดูแป๊บนึงแม่งแหลกเลยแม่งแหลกเลยตอนนี้ โอ้โหอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับผมคว้าตัว meta มาครอบครองดาร์กวิง โอเค ก็ค่อนข้างโคตรตึงอ่ะ หมดเพชรเลยกันทีเดียวเชียวอ่ะคนตอนเนี้ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วผมก็ได้มันมาครอบครองแล้วนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเราเนี่ย สู้เอามันเข้าดิเพื่อนรออะไรอ่ะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปทำการ สุ่มไอ้นี่ให้มันนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่าตัวนี้ ก็ค่อนสุ่มเลยอุ้ยโห เอ้ยยังไงวะแป๊บนึง เอ้ยอย่าพึ่งนะคือผมไม่รู้อะอ๋อนี่ปุ๊บแล้วก็อันนี้ไม่รู้อะช่างมันเอา A บวกไปก่อนดีไหม เอ้ยเอา A บวกไปก่อนแหละเพราะว่า SS ก็ดีแล้วนะครับผมโอ้โหดวงจะดีอ่ะเพื่อนโอเคผมสุ่ม reroll ให้เลยละกันนะครับผม11อัน11อันเนี่ยเราก็ลุ้น All Star ได้เหมือนกันล่ะเพื่อนเอาดิ โอเคได้ไหม All Star นะครับผมขอหน่อยปุ๊บ อุ้ย Tempest อุ้ย Tempest นี่บวกอู้ระยะหรอแล้วก็ damage หรอ 30% หรอโดส damage นะครับผมแล้วก็ ระยะหรือ cooldown ว่าไม่รู้อะลืมอะไม่รู้แล้วจังหวะเนี้ยแต่คือเล่น Tempest ไปก่อนละกันนะครับผมโอเคทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับผมโอ้ในคลิปนี้ผมได้ซองจินอูที่เป็น ร่างเทพมาด้วยนะครับผมแล้วก็ ไอ้นี่ Tempest นะครับผมตัว meta อีกนะครับผมถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคทุกคนก็ เดี๋ยวเจอกันใน episode ที่4ละกันนะครับผมทุกคนผมบอกเลยว่าคลิปนี้แม่งโคตรมันเลยพี่เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ